ฮอดบ้านฮอดซองเฮาแล้วค่ะพี่น้อง อพยพออกไปตอนนี้ก็อพยพเข้าคืนแล้วค่ะ บ่แน่ใจดอกว่าสถานการณ์สิปกติบ่ ฮู้แต่ว่าเขาเจ้าหยุดยิงเฮาก็กลับเข้าบ้านเฮาก่อนเนาะพี่น้อง เจ้าเบิ่งตอนขนไป บ่คิดว่าสิหลายปานนี้ อันนี้มีแต่เสื้อผ้าได้นี่ เสื้อผ้าถังหนึ่ง <laughs> เฮ้ย สองถังพู้นแล้ว อันนี้ ผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้งเฮาเนาะพี่น้อง ถังนี้ของลูกสาว ถังใหญ่นั่นพ่อกับแม่ ตอนนี้เฮาพากันฮอดเฮือนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อขวัญเอ้ยฮอดบ้านฮอดซองเฮาจักเทื่อ บ่คิดว่าสิได้อพยพหนีแบบนี้เนาะ นี่ ถึงเตาแก๊ส เตาแก๊สเฮาก็เอาไปได้พี่น้องนี่ อันนี้จักรยาน จักรยานลูกสาวไปปั่นเล่น ไปปั่นกับหมู่กับพวกเพิ่น นี่หมู่เจ้าเบิ่ง เฮ้ย เกิดมาชาติหนึ่งคิดว่าแต่ ผ่านพ้นยุคสงครามแล้วเนาะ ที่ไหนได้ เกิดมาจั่งแม่นพ้อทุกอย่างพ้อทุกแนวอีหลี นี่เสื้อผ้าบ่ทันได้ใส่ เอ้ย เสื้อผ้าบ่ทันได้ซักเว้าผิด ตาบักใหญ่หนึ่ง นี่ของลูกสาว พี่น้องเอ้ย กลับมานี่ ซักโลดอ้อไข่ข่อยแตกหยองมันโดนไข่แตกด้วยตัว
แตกตั้งแต่กลางวันแล้ว
อ๋อ มันแตกแต่กลางวันแล้ว นึกว่าแต่ขี่รถมาเมื่อกี้โดนไข่แตก เจ้าเบิ่งดู อพยพของแท้ นี่ เห็นบ่ บักหลายหนึ่งเสื้อผ้า จักแม่นหยังเป็นหยังพี่น้องเอ้ยบ่คาดบ่คิดเนาะว่าสิได้อพยพ อันนี้ก็คิดว่าสิพากันกลับเข้ามาแล้วสิพากันแบบพับให้มันเรียบร้อยเด้อบัดนี้พับใส่กล่องไว้คือเก่าหาเทื่อมันมีอิหยังแบบ ฉุกละหุกคือจั่งรอบก่อนเนาะเราก็สิได้ ยกถังขึ้นแล้วก็ไปเลยนั่นน่ะคิดว่า รถสองคัน <laughs> รถสองคันตอนแรกคันขาวไปคือจั่งสิบ่ฮอดมัน ไดชาร์จมันพังเนาะพี่น้อง แม่อันดาบ่ทันได้เอาไปซ่อม บัดนี้เพิ่งเอาไปซ่อมกลับมา แล้วก็เพิ่งไปต่อภาษีมาเนาะพี่น้อง ต่อภาษีมา บาดนี้มาฮอดเรือนเมื่อวานนี่คันนี้ได้สตาร์ทเอาอีกแล้ว โอ้ยจั่งแม่น หาเงินมาได้ก็ซ่อมแต่นำรถ จอดแอ่งแม่งไว้นี่ล่ะ ทำงานหาเงินก่อนจั่งค่อยซ่อมเนาะพี่น้องเนาะ ไปซอยกันยกของลงบัดนี้ เจ้าเบิ่งเนี่ย อพยพไป4-5 มื้อ กินน้ำจนว่าขวดน้ำเต็ม กระสอบกระเทียม บ่ค่อยเอาไปเบิดทุกอย่างได้พี่น้องแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์กับพ่ออันดาขับมาเมื่อกี้ คันเท่านี้มาจอดไว้เมื่อวาน เอาคันเท่าจอดไว้เมื่อวานมันสตาร์ทบ่ติด ขาไปนั่นข่อยเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ พ่ออันดาขับรถยนต์บัดนี้ขากลับมาข่อยก็เลยขับคันขาว ขับคันขาวให้เราขี่มอไซค์มา ตอนมาเอามอไซค์มาอีเท่าพี่น้องเอ้ยมันก็เลยอันนี้ไปว่าใดก็เลยต้องขับไปเนาะ เท่ามันตอนนั้นเฮาใส่ของขาย ของเต็มรถเลย ก็เลยยกใส่รถบ่ได้บัดนี้ขากลับมา คาดว่าสิยกใส่คันขาวนี่ล่ะ จังได้อีเท่าแล้วมาห่างซะก่อน ก็เลยได้พากันขับมาเอา เอาล่ะพี่น้องสิซอยกันยกของลงก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ว่า แชทมาหาแม่อันดามาถามข่าวถามข่าว ขอบคุณทุกคนที่แบบโทรมาสอบถามเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่อันดาว่างๆก่อนแม่อันดากะสิ อัดคลิปขอบคุณเด้อ